สดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ข่าวทั่วไทย สภาพอากาศทั่วถึง ประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 กับผม แอดมินอาร์ม มารายงานข่าวฟ้าฝนทั่วไทย ให้ทุกท่านได้เตรียมตัวอย่างแม่นยำ ก่อนจะออกบ้านไปทำงาน ไปเรียน หรือไปเที่ยว เมื่อวานนี้อากาศที่บ้านของท่านเป็นยังไงกันบ้างครับ แดดแรงจนผ้าห่มแห้งไว หรือฝนตกหนักจนต้องขุดร่องน้ำข้างบ้าน วันนี้เรามาอัปเดตสภาพอากาศทั่วไทยของพรุ่งนี้กันครับ ว่าฝนจะหลบ หรือจะลุย มาติดตามไปพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากภาคเหนือก่อน เช่นเคย ภาคเหนือ พยากรณ์ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ โดยเฉพาะเชียงใหม่ โอกาสฝนตก 70% เชียงราย โอกาสฝนตก 75% แม่ฮ่องสอน โอกาสฝนตก 80% ลำปาง โอกาสฝนตก 65% ลำพูน โอกาสฝนตก 60% น่าน โอกาสฝนตก 70% พะเยา โอกาสฝนตก 60% แพร่ โอกาสฝนตก 60% ตาก โอกาสฝนตก 55% พิษณุโลก โอกาสฝนตก 50% เพชรบูรณ์ โอกาสฝนตก 50% อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เตือนกันเบาๆ นะครับ ดอยสูง ฝนมาทีถนนลื่น เดินทางต้องเพิ่มความระวังนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองประมาณ 70% ของพื้นที่ โดยเฉพาะนครพนม 75% สกลนคร 80% มุกดาหาร 70% อุดรธานี 65% ขอนแก่น 60% อุบลราชธานี 75% ร้อยเอ็ด 60% ยโสธร 65% ชัยภูมิ 55% อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แนะนำกันตรงๆ เตรียมเสื้อกันฝน รองเท้าแตะลุยน้ำติดตัวไว้ด้วยนะครับ ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 70-80% ของพื้นที่ ฉะเชิงเทรา 60% ชลบุรี 70% ระยอง 75% จันทบุรี 80% ตราด 85% อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นทะเลสูง 1-2 เมตร ฝนฟ้าคะนองอาจเกิน 2 เมตร ขอเตือนจากใจนะครับ ใครจะไปทะเลตะวันออก เช็คฟ้าฝนก่อนเสมอ โดยเฉพาะผู้โดยสารเรือข้ามฟาก ภาคใต้ ฝั่งอ่าวไทย สุราษฎร์ธานี 60% นครศรีธรรมราช 70% พัทลุง 65% สงขลา 75% ยะลา 60% นราธิวาส 70% ฝั่งอันดามัน ระนอง 80% พังงา 75% ภูเก็ต 80% กระบี่ 75% ตรัง 70% สตูล 70% อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นห่าง 1-2 เมตร ฝนฟ้าคะนองอาจเกิน 2 เมตร ข้อควรระวัง งดลงเรือเล็กถ้ามีพายุฝน ถ้าคลื่นสูงก็พักฝั่งก่อน ความแสดไปมาอันดับหนึ่งครับ และนี่คือพยากรณ์อากาศทั่วไทยประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 ฝากกดติดตาม ข่าวทั่วไทย สภาพอากาศทั่วถึง กับผม แอดมินอาร์ม ทุกเช้า ไม่พลาดข่าวฟ้าฝนแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ